สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ทิสดา จากสมาคมพัฒนาสเตนเลสไทย ผู้บรรยายและให้ความรู้เกี่ยวกับสเตนเลส ผ่านบทเรียนออนไลน์ โดยหลักสูตรนี้มีชื่อว่าความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสเตนเลส มีบทเรียนทั้งหมด สิบ บทเรียนครับ และบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ คือบทเรียนที่ เก้า ผิวสำเร็จของสเตนเลส สวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่โลกอันแวววาวของพื้นผิวสเตนเลสที่สวยงาม บางคนอาจจะคิดว่าสเตนเลสมีแค่ผิวเงากับด้าน แต่ความจริงแล้วสเตนเลสมีผิวมากมายหลายชนิด และแต่ละชนิดก็มีความลับและเสน่ห์เฉพาะตัวที่ส่งผลต่อทั้งความสวยงามและการใช้งาน สเตนเลสสามารถแบ่งได้เป็นพื้นผิวที่ได้จากการรีด หรือที่เราเรียกว่า Mid Finish ซึ่งนับเป็นผิวพื้นฐาน ซึ่งประกอบด้วย ผิว Number One หรือผิวรีดร้อน เป็นผิวที่ผ่านการอบอ่อนและล้างผิวหลังการรีดร้อน ผิวแบบนี้พบได้ในแผ่นที่มีความหนา เป็นผิวที่หยาบและสะท้อนแสงน้อย มักจะนำมาใช้กับงานโครงสร้างหรืองานอุตสาหกรรม ผิว ทู ดี เป็นผิวที่ผ่านการรีดเย็น ตามด้วยการอบและล้างผิว ลักษณะผิวจะออกด้านและสะท้อนแสงน้อย เหมาะกับการใช้ในงานอุตสาหกรรมและการขึ้นรูป ผิว ทู บี นี่คือพระเอกที่คุ้นตา ผิว ทู บี มีการผลิตเช่นเดียวกับผิว ทู ดี แต่ผ่านการรีดผิวครั้งสุดท้าย เพื่อเพิ่มความเรียบและการสะท้อนแสง ผิวชนิดนี้มีลักษณะเป็นสีหมอกออกเทา และเป็นที่นิยมใช้งานกันอย่างแพร่หลาย ทั้งงานโครงสร้าง เฟอร์นิเจอร์ รวมไปถึงงานขึ้นรูป ผิว บี เอ Bright Anneal เป็นผิวที่ผ่านการรีดเย็นเพื่อลดความหนา และนำไปอบอ่อนภายใต้บรรยากาศที่ปราศจากก๊าซออกซิเจน ตามด้วยการรีดอีกครั้งด้วยลูกรีดขัดมัน ผิวที่ได้จึงมีการสะท้อนแสงสูง และให้ภาพสะท้อนที่ดี ผิวชนิดนี้นิยมใช้กับงานสถาปัตยกรรม หรือผลิตภัณฑ์ที่ต้องการผิวสะท้อน ผิว Number Four เป็นผิวที่ผ่านการขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยยี่สิบ ผิวที่ได้จะมีลักษณะเป็นรอยขัดคล้ายขนแมว และมองเห็นรอยขีดข่วนได้ยาก ผิวชนิดนี้ถูกใช้ในวงการสถาปัตย์หรืองานประดับภายในและภายนอกอาคารอย่างแพร่หลาย ผิว Hairline เป็นผิวที่ผ่านการขัดด้วยสายพาน มีลักษณะลวดลายเป็นเส้นไปในทิศทางเดียวคล้ายเส้นผม ผิวชนิดนี้มีการสะท้อนแสงน้อยแต่ลวดลายชัดเจน ส่วนมากเหมาะกับการใช้งานตกแต่งภายในอาคาร ผิว Number eight Mirror Finish นี่คือสุดยอดของผิวที่มีความเงางาม ส่วนใหญ่ผลิตจากผิวสำเร็จ ทู บี หรือ บี เอ ที่ผ่านกระบวนการขัดและปัดเงาหรือ buffing ด้วยผ้าสักหลาดและผงขัด ผิวชนิดนี้จะสะท้อนภาพและแสงได้ชัดเจนเหมือนกระจกจริงๆ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความหรูหรา งานโชว์ หรืองานสถาปัตยกรรมชั้นสูง นอกจากผิวที่ผมนำเสนอมาแล้ว สเตนเลสยังมีผิวอีกมากมายเช่น ผิวแบบลวดลาย Pattern Finish ผิวกระแทก Bead Blasted Finish ผิวทำสีด้วย พี วี ดี สีทองและสีอื่นๆ หวังว่าข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับผิวสเตนเลสจะทำให้คุณเข้าใจและเลือกใช้โลหะมหัศจรรย์นี้ได้ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับ พบกันใหม่กับการเรียนรู้ด้านสเตนเลสครั้งหน้า สวัสดีครับ